ถ้าคุณขายของใน Shopee วันนี้ผมจะมาสอนการเข้าร่วม flash sale ในหน้าหลักของ Shopee เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตานามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมนะครับ ก็กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายของ Shopee แบบนี้ ขายของ Lazada นะครับ สั่งของจากจีนนะครับ หาเงินออนไลน์ในแบบต่างๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ทีเนี้ยในวันนี้นะครับผมจะมาสอนการเข้าร่วม Flash Sale ซึ่งทุกคนก็อยากจะเข้าร่วมถูกไหมฮะ ซึ่งทาง Shopee เองเนี่ยบางทีคนไปหาในหน้าที่เข้าร่วมแคมเปญแล้วมันไม่มีนะเออมันไม่มีให้เข้าร่วม Flash Sale นะครับ เพราะ ว่ามันจะต้องซื้อครับ ทีนี้มันจะซื้ออย่างไรนะครับ ก็ไปชมกันได้เลยครับ พอคุณเข้าแอป Shopee แล้วนะครับ ให้คุณกดมาที่การแจ้งเตือนเนี่ยนะฮะ การแจ้งเตือนด้านล่างที่เป็นรูประฆังเนี่ยนะ พอมาปุ๊บเนี่ยครับผมวงวงสีแดงนี้ไว้นะครับ มันจะมีคำว่า รายการอัปเดตจาก Shopee นะครับ ซึ่งรายการอัปเดตจาก Shopee มันคือ ข่าวสารต่างๆนะครับ ทุกๆอย่างที่ Shopee จะแจ้งให้ร้านค้าของคุณ นะครับได้รับทราบ พอคุณกดเข้าไปฮะ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ นี่ ตอนนี้ผมแคปหน้าจอมานะ เพราะว่าผมจะได้ ทำการวงได้ถูกต้องนะฮะ ทีนี้ฮะพอคุณ กดตรงเมื่อกี้แล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ มันก็จะมีเต็มไปหมดแล้วนะที่ระบบ Shopee เขาอัปเดตมานะครับ มันจะมีตรงที่ผมวงกลมสีแดงไว้อย่างเงี้ยฮะ เขาจะบอกว่า flash sale เห็นไหมมันจะมีคำว่า flash sale นะ ยอดขายพุ่งจนตั้งตัวไม่ทัน ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปตลอดแหละนะ แต่ไอ้ตัวสำคัญที่ไม่เปลี่ยนก็คือไอ้ตรงที่อธิบายข้างล่างคำว่าเปิดขายพื้นที่ flash sale แล้ว วันนี้ถึง ยี่สิบหก อะไรเงี้ย อยากขายดีรีบมาซื้อเลย อันเนี้ยถ้าเมื่อไหร่คุณ ได้ เห็น นะรายการอัปเดตจาก Shopee ส่งมาอย่างเงี้ยเปิดขายพื้นที่ flash sale ก็หมายความว่าร้านค้าของคุณผ่าน เงื่อนไขเบื้องต้น ที่จะเข้าร่วม flash sale หน้าแรกของ Shopee ได้แล้ว นะครับ ส่วนสีน้ำเงินนั้นน่ะมันคล้ายๆกันเห็นไหมมัน flash sale เหมือนกัน แต่ผมวงไว้เล็กๆเห็นไหมเพิ่มยอดขายของร้านคุณกันเถอะ flash sale ช่วยคุณได้สร้าง flash sale ในร้านนะ สร้าง flash sale ในร้านของคุณฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเริ่มเลยเห็นไหมฮะซึ่งก่อนหน้านี้ผมสอนไปแล้วว่าการตั้ง flash sale ในร้านค้าของคุณเองทำอย่างไรนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าถ้า คนไม่ได้เข้าร้านค้าของคุณก็จะไม่เห็น flash sale นะครับแต่ว่าถ้าเป็น flash sale ที่เป็นของหน้าแรกของ Shopee เองนะคนมันเข้าหน้าแรกเยอะมันก็มีโอกาสที่คนจะเห็นเยอะกว่านะครับแต่ทีเนี้ย flash sale ของทาง Shopee จะเสียเงินนะฮะ อ่าเสียเงินครับไม่ได้เข้าฟรีๆนะถ้าเป็นทาง Lazada เนี่ยไม่เสียเงินนะครับแต่ว่าต้องเข้าถูกต้องตามเงื่อนไขของเขานะเช่นต้องมียอดขายเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับแล้วก็ราคาต้องลดเท่าไหร่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยพอเข้าเงื่อนไขปุ๊บก็จะสามารถเข้าร่วมได้อันนั้น Lazada นะเออ Lazada ซึ่งผมก็ขายของ Lazada อยู่ด้วยนะคลิปผมก็มีเยอะแยะนะลองลองหาดูคำว่า Lazada วรัทภพก็ได้ นะก็จะเจอเลยใน YouTube เต็มไปหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยในคลิปนี้ผมจะมาสอนตรงนี้นะ flash sale ที่เป็นตัวหลักของทาง Shopee นะครับซึ่งพอคุณกดไอ้ตรงที่วงกลมสีแดงไว้แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าไปเงื่อนไขต่างๆในการเข้าร่วม flash sale ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้ไอ้ตัวที่ผมวงกลมสีแดงเนี่ยนะที่เปิดขายพื้นที่นี่ก็หมายความว่าร้านค้าคุณยังไม่เข้าเงื่อนไขคุณก็เข้าร่วมไม่ได้แค่นั้น ที่จริงไอ้ตัวข้างล่างนั้นเนี่ย flash sale ที่เป็น flash sale ในร้านค้าถ้าคุณไม่เข้าเงื่อนไขก็กดเข้าร่วมไม่ได้เหมือนกันนะซึ่ง flash sale ในร้านค้าเนี่ยต้องไปต้องไปทำใน Marketing Center นะครับในระบบหลังบ้านของ Shopee นะฮะแต่ว่าอันเนี้ยเริ่มต้นมาเนี่ยนะครับมันจะมาแจ้งทางมือถือก่อนนะครับโอเคสมมติว่าคุณกดไปตรงที่ผมวงกลมสีแดงแล้วนะครับมันก็จะ ไป หน้าหนึ่งครับ เนี่ยพอกดเข้ามาแล้วก็จะมีเงื่อนไขต่างๆต้องทำความเข้าใจเงื่อนไขของมันนะแต่ผมพูดง่ายๆก็คือคุณสามารถอ่านได้นะถ้าเกิดคุณได้นี้แล้วผมจะบอกง่ายๆก็คือมันจะมาเป็น step อย่างเงี้ยเหมือนที่เขาบอกนะขั้นตอนนะครับ เริ่มแรกก็คือเขาจะเตือนมาคุณจากตรงนู้นใช่ไหมซึ่ง flash sale ที่จริงมันก็มีอยู่ ตลอดอยู่แล้วนะทุกๆวันนะครับทีเนี้ยสัปดาห์ที่หนึ่งนะเขาก็จะบอกว่าช่วงในวันจันทร์ถึงวันพุธเนี่ย เราจะเข้าไปซื้อสล็อตได้อ่า slot flash sale เนี่ยนะเออซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าเข้าไปซื้อยังไงนะพอคุณเข้าไปซื้อเสร็จปุ๊บใน ช่วงวันศุกร์ถึงวันจันทร์ต่อมานะที่ที่ผ่านผ่านมาในต่อเนื่องกันนั้นนะนะครับคุณจะสามารถเสนอสินค้าเข้าร่วมแคมเปญผ่าน Seller Center ได้ซึ่งอันนี้คุณต้องเข้าไปในระบบหลังบ้านมันจะอยู่ในส่วนของ Marketing Center นะฮะ Marketing Center ปุ๊บมันก็จะมีในส่วนของแคมเปญของ Shopee นะอ่าตรงแคมเปญของ Shopee นั่นแหละเมื่อเมื่อเมื่อคุณ ยังไม่ทันกดอ่ะเออเมื่อก่อนมันต้องกดแต่เดี๋ยวนี้ ตรงส่วนของแคมเปญ Shopee มันจะมีเพิ่มขึ้นมาตรงนั้นเลยว่า Flash Sale อ่ามันจะมีเข้ามาว่า Flash Sale เลยนะครับไม่ใช่ Flash Sale ในร้านค้านะมันจะอยู่ในส่วนของแคมเปญของ Shopee เลย นะครับส่วนฟังดีๆนะส่วน Flash Sale ในร้านค้ามันจะไปอยู่ในส่วนของเครื่องมือส่งเสริมการขายคนละส่วนกันนะฮะ อ่าซึ่ง ตรงแคมเปญของ Shopee นั้นน่ะถ้าคุณยังไม่ได้สมัครยังไม่ได้ซื้อสล็อต flash sale มันก็ยังไม่เด้งมาให้คุณนะอ่ะโอเคไปต่อนะไอ้ step ที่สองเนี่ยก็หมายความว่า step แรกคุณซื้อแล้วใช่ไหม step ที่สองเนี่ยคุณรออีกสัก สองสาม วันแล้วคุณถ้าคุณเข้าระบบอยู่ตลอดนะคุณเข้าไปดูแคมเปญอยู่ตลอดคุณจะเห็นอยู่แล้วแหละมันจะแปลกๆขึ้นมานะมันจะมีคำว่า flash sale ขึ้นมานั่นเองนะครับส่วน ส่วน step ที่สามเนี่ยรอผ่านการอนุมัติก็คือไอ้ตรง flash sale ตรงนั้นนะครับคุณก็แค่กดเข้าไป ว่าคุณจะเอาสินค้าอะไรเข้าร่วม เสร็จปุ๊บคุณก็คือเขาไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะ มีเงื่อนไขนิดๆหน่อยๆแต่ว่าราคาแล้วแต่คุณเลยไม่เหมือน Lazada นะบังคับราคาต้องลดเท่าไหร่เท่าไหร่นะเออแต่อันเนี้ยเขาแล้วแต่คุณเลยเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวคุณจะเสียค่าซื้อสล็อตไง นะตอนปัจจุบันนี้ก็สล็อตละเท่าไหร่ประมาณ สามพัน บาทนั่นแหละนะแต่ว่ามันจะขึ้นจะลงจะอะไรก็แล้วแต่ระบบ Shopee นะคุณก็ต้องซื้อตามราคาในตอนนั้นว่านะฮะอ่าทีนี้ก็คือพอแคมเปญมันขึ้นมาแต่มันขึ้น flash sale ขึ้นมาคุณเข้าไปคุณก็กรอกสินค้าที่คุณจะร่วม flash sale นะครับซึ่งมันมันกรอกได้แค่สินค้าเดียวนะอ่าลงไปปุ๊บราคาก็แล้วแต่คุณเสร็จปุ๊บกดบันทึกแล้วก็มารอนี่ไงอ่ามารอสัปดาห์ที่สองก็คือรอประกาศผลนะครับสัปดาห์ที่สองเนี่ยประกาศผลเนี่ยคุณก็ต้องเข้าไปดูที่เดิมนั่นแหละนะไปดูที่เดิมว่ามันผ่านหรือยังถ้ามันผ่านก็คือผ่านแต่ปกติมันก็ผ่านอยู่แล้ว นะถ้าสินค้าคุณไม่ได้ผิดกฎ Shopee นะมันก็ผ่านหมดแล้วอ่าพอสัปดาห์ที่สี่ปุ๊บ ก็คือก็คือเอ่อเข้าร่วม flash sale ก็คือ flash sale ก็ไปอยู่หน้าแรกเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าซึ่งคุณก็ต้องจดวันเวลาเองนะเพราะว่ามันใช้เวลาเห็นไหม สี่สัปดาห์ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับกว่าจะได้เข้าร่วมจริงๆนะฮะอ่าโอเคพอลงไปข้างล่างเนี่ยเขาก็จะ บอกแล้วเอ้ย flash sale ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ยังไงนะฮะโอ้โห หนึ่งหมื่นแปดพัน ออเดอร์ภายในสามชั่วโมงโอ้คนเห็นแล้วอยากซื้อไหม สามพัน บาทแล้วก็ได้ หมื่นแปดพัน ออเดอร์เห็นไหมอยากซื้อใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปนะครับเพิ่มยอดขายมากกว่าสี่สิบเท่านะฮะลูกค้าเข้ามาดูสินค้ามากกว่าแสนคนต่อรอบนะครับ หมื่นแปดพัน ออเดอร์ภายในสามชั่วโมงนี้คือน่าจะเป็นสถิติสูงสุดของ สินค้าใดสินค้าหนึ่งนะที่ยังไม่มีใครทำลายสถิติได้ว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> แต่คนทั่วไปได้ออเดอร์ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะครับทีนี้เพิ่มยอดขายสี่สิบเท่าก็คงน่าจะเป็นสถิติสูงสุดนั่นแหละนะฮะลูกค้าเข้ามาดูสินค้ามากกว่าแสนคนต่อรอบเอออันนี้อาจจะจริงเพราะแสนคนต่อรอบไม่ได้ดูแค่สินค้าคุณคนเดียวไงก็ดูสินค้าของหลายคนด้วยไงนะที่เขาลงนะฮะทีเนี้ยเปิดจำหน่ายทุกอะไรเนี่ยที่ผมทำเขียนสีน้ำเงิน วาดสีน้ำเงินไว้เนี่ยนะก็คือไอ้ตรงเนี้ยพอกดเข้าไปปุ๊บมันจะ เข้าไปใน ร้านค้า flash sale เพื่อซื้อสล็อต สามพัน บาทนั่นแหละนะ ซึ่งตรงนี้มันจะเปลี่ยนตลอดนะไอ้ตรงที่บนนั้นที่เป็นวันที่เป็นสีพื้นสีเทาๆอ่ะมันจะเปลี่ยนตลอดครับเปลี่ยนรอบไปเรื่อยๆไงว่าคุณจะซื้อรอบไหนได้บ้างนะฮะคุณก็อ่านอ่านดูที่จริงอ่านมากๆแล้วก็งงนะเออบางทีนะฮะ เนี่ยอันนี้ข้างล่างนี่เขาก็บอกละเดี๋ยวผมจะสอนคุณเองดีกว่านะเขาก็บอกว่าพอกดเข้าไปตรงนั้นอ่ะไอ้ที่ผมบอกว่า Shop Now ตรงเนี้ยนะ วงกลมสีเงินมันก็จะเข้าไปให้คุณซื้อนั่นซื้อนี่นั่นแหละนะครับ สิ่งเนี่ยที่ต้องระวังก็คือข้อควรระวัง ก็หนึ่ง flash sale ก็ใส่ได้แค่หนึ่ง หนึ่ง เอ่อหนึ่งสล็อตใส่ได้แค่ต้องใช้แค่หนึ่งคำสั่งซื้อนะอ่าเพราะว่าสล็อตในที่นี้หมายความว่าเวลาไงอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูมันจะเป็นเวลาว่าเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณกดลงตะกร้าแล้วไปจ่ายทีสองเวลาเขาจะให้คุณแค่เวลาเดียวหรืออาจจะไม่ให้เลยนะครับเพราะว่ามันจะ cancel ไปอัตโนมัติแล้วก็ไม่คืนเงินให้คุณด้วยนะครับเขาบอกว่าเนี่ย จำกัด การซื้อร้านค้าละสองสล็อตต่อหนึ่งสัปดาห์นะ สัปดาห์หนึ่งคุณซื้อได้แค่สองสล็อตแต่ว่าคุณต้องแยกนะฮะ คุณต้องแยกซื้อสล็อตในแต่ละออเดอร์นะเดี๋ยวคุณอาจจะงงอะไรมันออเดอร์ออเดอร์นะเดี๋ยวตามไปแล้วจะรู้นะครับอ่าโอเคเนี่ยร้านค้าที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมแคมเปญได้ซึ่งก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าคุณไม่เข้าข่ายหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยนะมันก็จะไม่เด้งเตือนคุณไอ้ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้ไอ้ที่ เขาเรียกว่าอะไรอัปเดต Shopee อะไรไม่รู้นะข่าวสารอะไรนั่นน่ะนะตั้งแต่แรกที่ผมบอกนะครับข้อหนึ่งก็คือคุณต้องเป็น Shopee Mall นะหรือร้านค้าแนะนำนะครับสองก็คือมีสถานะบัญชีเป็นปกติก็คือ บางทีคุณอาจจะไปโดนระงับโดนอะไรทำผิดกฎนะสามก็คือคะแนนความประพฤติเป็นศูนย์อันนี้ความประพฤติเป็นศูนย์ก็หมายความว่าปกติคุณมีร้อยคะแนนเต็มทุกทีคือถ้าคุณประพฤติไม่ผิดคุณจะมีคะแนนศูนย์ไงคะแนนความประพฤติต้องเป็นศูนย์นะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดคะแนนความประพฤติที่เป็นศูนย์ก็หมายความว่าคุณไม่เคยทำผิดแต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรพวกเนี้ยถ้าหนึ่งร้อยก็คือหมายถึงว่าคุณคงโดนปิดร้านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> เข้าใจไหม ข้อสี่ก็คือไม่อยู่ในโหมดพักร้อนนะครับเพราะปกติคุณสามารถปิดร้านอยู่ในโหมดพักร้อนได้ไง ข้อห้าก็คือเข้างานเข้าใช้งานในระบบ Shopee เนี่ยไม่เกินสามสิบวันนะ ข้อหกมีจำนวนสินค้าไม่ต่ำกว่าห้ารายการข้อเจ็ดก็คือไม่ใช่ร้านค้าจากต่างประเทศดังนั้นถ้าคุณเห็นง่ายๆถ้าคุณขายของ Shopee แบบเป็นปกติอยู่แล้วนะ ข้อ สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจมันเพราะคุณผ่านอยู่แล้วก็ต้องมาดูข้อหนึ่ง สอง สามนะ ข้อข้อสองข้อสามเนี่ยปกติถ้าคุณไม่ได้ไปไปส่งของผิดปกส่งของช้าเกินไปหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันก็ผ่านนะที่จริง ข้อหนึ่งเนี่ยแหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือร้านค้าแนะนำนะครับซึ่งร้านค้าแนะนำมันต้องเป็นอย่างไรบ้าง แถมให้อีกทีตอนตอนตอนท้ายๆคลิปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับส่วนเงื่อนไขในการซื้อสล็อตเนี่ยนะคุณก็ต้องไปดูเองละนะครับที่จริงมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคุณก็ลองไปอ่านดูนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าไปซื้อสล็อตในเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งคำสั่งซื้อต้องซื้อแค่หนึ่งสล็อตถ้าคุณไปซื้อหลายๆสล็อตพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวจะ cancel นะที่จริงมันเป็นเงื่อนไขในข้อข้อข้อหนึ่งข้อสองนี่มั่งแถวเนี้ยนะจะถือเป็นโมฆะไอ้ไม่ข้อสองนั่นนะนะฮะอ่าโอเคทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะคุณก็ไปกดตรง Shop Now ตรงนี้เพื่อไปซื้อสล็อตนะครับ กดเข้ามาแล้วก็จะเป็นเงี้ยฮะดูแล้วมันก็เหมือนร้านค้าใน Shopee ปกติใช่ไหมฮะอ่าที่จริงมันก็คือเป็นร้านค้า Shopee ที่เป็น ต้องซื้อสล็อต flash sale นั่นเองนะครับเนี่ยฮะบางครั้งเขาก็จะมีแบบว่าลดราคาสล็อตบ้างนะแต่ สามพัน เนี่ยก็ผมก็เห็นมานานแล้วแหละเขาเขียน สามพันห้าร้อย นะแล้วก็ลด สามพัน เนี่ยก็ลดอย่างนี้มานานแล้วแต่ว่า เเดี๋ยวก็ไม่แน่นะเดี๋ยวคุณอาจจะเจอราคาที่ สามพันห้าร้อย ก็ได้นะครับถ้าคนแย่งกันซื้อเยอะนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นราคา ทีนี้เนี่ย ให้คุณดูครับมันจะมีหลักๆก็คือเขียนคำว่ารอบเที่ยงนะรอบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือสามทุ่มนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่คือรอบ สิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงอ่าซึ่งคุณสามารถกดเข้าไปดูในแต่ละอันได้เหมือนสินค้าปกติเลยนะพอคุณกดเข้ามาแล้วนะฮะมันก็จะเหมือนซื้อสินค้าปกตินะครับแต่ว่า คุณก็ดูเวลาดีๆนะเนี่ยอย่างสล็อต flash sale รอบเวลาเที่ยงถึงหกโมงนะครับก็คือหกชั่วโมงนะคุณจะได้รู้ไว้นะครับแล้วก็เขาก็จะมาเขียนรายละเอียดอะไรตรงนี้อีกนิดนึงนะก็กดให้มันขยายตรงเพิ่มเติมนี้ได้ก็เขาก็บอกซื้อพอซื้อเสร็จปุ๊บคุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนจาก Shopee ให้เสนอสินค้าเข้าร่วมแคมเปญนะซึ่งก็เหมือนที่ผมบอกอะถ้าคุณเข้าระบบหลังบ้าน อออยู่ทุกวันนะนะคุณก็จะไปเห็นไอ้ตรงส่วนของแคมเปญนะฮะว่ามันเด้งขึ้นมานะปกติแล้วพอคุณซื้อเสร็จมันน่าจะเด้งขึ้นมาสักประมาณ สองสามวันนะสองสามวันสี่วันนั่นแหละนะแล้วคุณก็เข้าไปกรอกก็แค่นี้เอง นะฮะ ทีนี้เนี่ย ให้คุณดูรีวิวข้างล่างก็แล้วกันนะฮะเนี่ยฮะ นี่คนนี้ก็บ่นนะสามรอบติดได้อันดับที่ห้าสิบเก้า ขาดทุนยับนะฮะเสียใจมากเลยครับซื้อสองรอบล่าสุดได้อันดับสี่สิบทั้งสองรอบ สินค้าเอ่อคนก็เลยเข้าไปถึงสินค้าขาดทุนมากมายนะฮะ <laughs> นี่แหละครับ เหมือนไหมเหมือนที่เขาบอกเมื่อกี้ไหมเพิ่มยอดขายสี่สิบเท่า <laughs> หรือว่าขาดทุนสี่สิบเท่านะฮะโอเคแหละผมก็แซวเล่นนะที่จริงก็คือมีคนที่เข้าร่วม flash sale แล้วได้กำไรแล้วก็มีคนเข้าร่วม flash sale แล้วเท่าทุนแล้วก็มีคนที่ขาดทุน นะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้านะครับรูปภาพรายละเอียดราคาอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะเออยังไงก็ตามเอ่อตอนนี้ผมสอน flash sale นะคุณก็อาจจะลองดูสักครั้งก็ได้นะเพื่อที่เป็นประสบการณ์นะครับทีนี้เมื่อคุณโอเคแล้วแหละคุณก็ไปกดซื้อสินค้าขวาล่างนั่นนะเหมือนซื้อสินค้าปกติเลยนะพอกดซื้อสินค้าจ่ายตังค์จ่ายตังค์ไปปุ๊บนะก็รออีก สามสี่ วันนะครับเพื่อที่ไปดูในในระบบหลังบ้านก็คือ seller seller dot shopee dot co dot th เนี่ยนะฮะ แค่นั้นแหละนะครับแล้วก็เหมือนที่ผมบอกคุณก็พอคุณกรอกไปแล้วนะคุณก็รออีกสักประมาณอีกสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วมันก็จะบอกว่าคุณได้เข้าร่วมแคมเปญแล้วแล้วคุณก็เตรียม เตรียมตัวซะแค่นี้ฮะ ที่จริงการร่วม flash sale เนี่ยมันไม่ยากนะแต่คนหาไม่เจอใช่ไหมว่ามันร่วมที่ไหนนะครับผมบอกไว้หน่อยนะฮะว่าเมื่อคุณเข้ามาตรงนี้ได้แล้วนะคุณก็ไปกดติดตาม flash sale ตรงนี้ไว้ซะ นะกดติดตามไว้ได้เลยนะครับติดตามกดขวาบนนั่นนะผมอย่างตอนนี้ผมก็กดกำลังติดตามไปเรียบร้อยแล้วเผื่อว่าบางทีหาไม่เจอนะคุณจะได้ไปหาเจอร้านค้าที่ติดตามได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะไป สรุปให้อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับร้านค้าแนะนำนะว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับเเมื่อกี้สัญญาไว้แล้วนะฮะ ผมกลับมาใน Seller Center ทางคอมพิวเตอร์ดีกว่านะฮะเพราะว่ามันใหญ่ดีคุณจะได้เห็นชัดๆนะฮะ ปกติแล้วเมื่อคุณเข้ามาใน Seller Center แล้วเนี่ยนะ seller dot shopee dot co dot th นะฮะคุณก็มาดูที่เมนูนี้เลยเมนูเนี่ยข้อมูลแล้วมีคำว่าร้านค้าแนะนำนะพอคุณกดมาปุ๊บมันก็จะเป็น หน้านี้แหละฮะ อ่าพอดีอันนี้เป็นร้านค้าตัวอย่างที่ผมเปิดไว้อยู่นะ ดี ดี for you เนี่ยนะ อ่าไม่ผ่านเกณฑ์การเป็นร้านค้าแนะนำเพราะฉะนั้นแค่มาตรงนี้คุณไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็หมายความว่าคุณร่วม flash sale หน้าแรกของ Shopee ไม่ได้แน่นอนแล้วไงเข้าใจไหมฮะอ่าถ้าตรงเนี้ยมันเป็นนะเขาก็จะบอกว่าคุณเป็นร้านค้าแนะนำนั่นแหละมันจะเขียวๆนะครับโอเคอ้าวแล้วมันยังไงนะคุณก็มาดูข้างล่างง่ายสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาอัปเดตนะทุกวันอังคารเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นนะบ่ายโมงนะฮะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือที่เขานำไป เป็นเงื่อนไขในการเป็นสิน การเข้าร่วมสิน ร้านค้าแนะนำนะฮะเนี่ยจำนวนผู้ซื้อนี่คุณดูเลยต้องมากกว่าหรือเท่ากับสิบห้านะสิบห้าคนนะครับอันนี้ศูนย์ไงก็เลยไม่ผ่านนะฮะจำนวนคำสั่งซื้อจำนวนคำสั่งซื้อนะครับต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนี่คือต่อเดือนนะฮะอ่าก็คือถ้าได้ร้อยเป๊ะก็คือผ่านนะก็คือร้อยมากกว่าร้อยหรือเท่ากับร้อยพอดีนะครับที่จริงคุณสงสัยคุณมาอ่านตรงนี้ก็ได้ตรงเครื่องหมายคำถามเนี่ยเห็นไหมอันนี้เขาบอกว่าจำนวนคำสั่งซื้อที่ได้รับในช่วงสามสิบวันที่ผ่านมา โดยไม่นับคำสั่งซื้อที่ถูกยกเลิกและขอคืนเงินนะฮะอ่าโอเคไอ้ตัวนี้เหมือนกันอัตราการตอบแชทนะครับก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยก็ต้องดูอัตราการตอบแชทเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ของแชทใหม่และการต่อรองราคาสินค้าที่ผู้ซื้อยื่นข้อเสนอมา และต้องตอบสนองภายใน สิบสอง ชั่วโมงตั้งแต่ผู้ซื้อส่งเข้ามานะครับ การตอบกลับอัตโนมัติจะไม่รวมนะเออนี่นี่นี่การตอบกลับอัตโนมัติบางคนตั้งตั้งข้อความอัตโนมัติไว้ก็คิดว่ามันตอบแล้วไม่ใช่นะคุณต้องพิมพ์อะไรอีกสักหน่อยตอบเขานะฮะโอเค คะแนนร้านค้าก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สี่จุดห้า นะครับคุณก็ไปอ่านดูนะครับก็คือเป็นพวกคอมเมนต์อ่ะอ่าเป็นพวกคอมเมนต์หรือว่าคะแนนที่ คนซื้อเขาให้คุณนะนะอันนี้คุณต้องรักษาระดับ การบริการรวมทั้งสินค้าของคุณให้ดีๆไงนะจำนวนวันที่ละเมิดเกณฑ์สินค้า Pre-order นะครับอ่านี่เขาก็บอกว่าจำนวนวันที่ร้านค้า เกินกำหนดปกติ มันจะมี สินค้า Pre-order ของคุณมันจะมีใส่ไว้ไงว่าสินค้าส่งช้ากว่ากำหนดจำได้ได้ไหมที่ไปตั้งค่าในสินค้าแต่ละตัว ถ้าตัวไหนคุณตั้งบอกว่าเจ็ดวันแล้วคุณก็ดันไปส่งช้ากว่าเจ็ดวันนั่นแหละ อันนั้นนั่นแหละนะครับ <laughs> จะมีปัญหานะฮะอัตราคำสั่งซื้อที่ไม่สำเร็จนะครับก็คือ ลูกค้าเขาซื้อแล้วซื้อแล้วแล้วก็โดนอะไรอ่านเลยแล้วกัน เปอร์เซ็นต์ที่โดนยกเลิกหรือว่าขอคืนเงินนั่นแหละนะครับ ก็คือไม่เสร็จสมบูรณ์ก็คือต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการส่งจัดส่งช้าก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณต้องส่งภายในสองวันนะที่จริง นะตามที่ผมเคยบอกอะต้องส่งภายในสองวันหลังจากที่ลูกค้าซื้อแล้วมันถึงจะไม่โดน หักคะแนนพวกนี้แต่ไม่เป็นไรถึงแม้คุณจะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ คุณก็ยังได้อยู่นะเพราะมันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไงนะคะแนนความประพฤติอันนี้ที่บอกก็คือต้อง ต้องไม่มากกว่าศูนย์ไงเนี่ยเพราะว่าปกติถ้าเก้าเห็นไหมเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ปกติมันไม่มีน้อยกว่านะ <laughs> ศูนย์เนี่ยน้อยที่สุดแล้วแหละนะฮะน้อยกว่าก็ติดลบถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดคุณประพฤติดีขายสินค้าถูกต้องนะไม่ได้ไปทำนั่นทำนี่ที่มันผิดนโยบายผิดกฎของ Shopee มันก็จะค่ามันก็จะศูนย์ก็คือมันก็จะผ่านอย่างเงี้ยแหละการถูกตัดสิทธิประโยชน์นะฮะอันนี้มันก็ไม่รู้อะนะเผื่อ ไปโดนนั่นโดนนี่อะไรมาก็ไม่รู้อะทำนอกเหนือจากคะแนนความประพฤติอะโอ้โหเขาก็ต้องใส่เผื่อไว้ก่อนนะนะเผื่อมันมีอะไร พูดง่ายๆก็คือบางทีนโยบายมันไม่ครอบคลุมเขาก็เอานี่มาใช้เลยไง <laughs> ถูกไหมอันนี้ไม่โดนก็คือผ่านอย่างเงี้ยฮะการถูกระงับบัญชีหรือเปล่านะบางทีคุณ ไปทำอะไรผิดร้ายแรงนะครับไปขายของที่บอกว่าห้ามขาย แล้วก็เตือนแล้วเตือนอีกก็ไม่ได้ก็คะแนนความประพฤติก็หักแล้วหักอีกก็คือโดนระงับบัญชีไปเลยนะก็คือไม่ผ่านนะเนี่ยก็คือเนี่ยเห็นไหมอ๋อก็คือการที่บัญชีร้านค้าของคุณถูกระงับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานะไม่ใช่โดนระงับปัจจุบันก็คือสามเดือนที่ผ่านมาก็คุณโดนระงับคุณก็จะร่วมไม่ได้ก็จะเป็นราคาแนะนำไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือ บอกแบบผ่านๆนะแบบคร่าวๆคุณไปดูเองทางระบบระบบหลังบ้านของคุณละกันนะครับ อ่าเป็นไงครับ ออกเงินมาก็ได้สล็อต flash sale แล้วนะครับ มีเงินก็เข้าได้ตลอดนะ มันจะแตกต่างกับ Lazada นะ มีเงินก็เข้าไม่ได้ <laughs> Lazada เนี่ยจะต้องเอ่อมีเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างนะครับ มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะเออพอมาเป็น Shopee ปุ๊บมีเงินเข้าได้ แต่พอเข้าแล้วขายไม่ดีแล้วทำยังไงนะ มันก็เป็นเรื่องที่ต้องมาปวดหัวอีกที ไม่เป็นไรครับ ยังไงถ้าคุณสงสัยอะไรคุณสามารถสอบถามไปทาง กลุ่มเรียนฟรีวิธีขายของ Shopee ได้นะเพราะผมมีกลุ่มตอนนี้น่าจะเกือบ สองหมื่น คนแล้วที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ คุณสามารถเข้ากลุ่มโดยแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีหนังสือแจกฟรีที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆ ด้วยวิธีการขายของออนไลน์ สูตรลับ Warketing นะครับ เริ่มต้นทำได้ง่ายๆครับ ทีนี้ Warketing เป็นสูตรลับลิขสิทธิ์ของผมเองแต่เพียงผู้เดียวนะครับ Warketing เนี่ยจะมีเคล็ดลับมากมายนะครับที่แบ่งปันมาจากประสบการณ์ทำธุรกิจ สิบสี่ ธุรกิจของผมเองนะครับล้มลุกคลุกคลานมาแล้วเยอะแยะมากมายนะครับล้มเหลวไปก็เยอะด้วยนะครับคุณจะได้ไม่ต้องล้มเหลวเหมือนผมนะครับคุณจะได้เงินมาง่ายๆ ไม่ต้องเงินมายากๆ หนังสือหนา สามร้อยห้าสิบเจ็ด หน้าเป็นเล่มนะไม่ได้เป็นไฟล์หรือว่าเป็นอีบุ๊กที่คุณไปอ่านในคอมหรือในมือถือนะฮะเป็นเล่มครับแล้วแจกฟรีด้วยฮะ ถ้าสนใจหนังสือนะครับก่อนที่ผมจะไม่แจกฟรีรีบแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามหนังสือฟรีได้เช่นเดียวกันครับก็สุดท้ายนี้นะครับถ้ายังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe อีกครั้งหนึ่งและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ